สวัสดีค่ะ เมย์พีมายานะคะ วันนี้เมย์มีนัดรับ PRIMAYA FIBERY มากกว่า 100,000 กล่องเลยทีเดียว ลูกค้าตัวแทนคนไหนที่สั่งจองเราไว้นะคะ วันนี้มีกระจายให้ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ เตรียมรับสินค้าดีๆ ต้องขอขอบคุณทุกคำชื่นชมทุกเสียงตอบรับดีๆนะคะ ที่มีต่อ PRIMAYA FIBERY ตัวนี้ เป็นตัวช่วยดีท๊อกที่แบบขับล้างสารพิษขับล้างลำไส้ได้แบบดีมากๆค่ะทุกคน ใครที่แบบอยากลดพุงลดโรคตัวนี้เลยค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยมียอดขายที่ดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ที่สาวๆแล้วก็คนรักสุขภาพต่างเรียกหา แต่ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าที่จะได้สินค้าตัวนี้มาค่ะ เรามีกระบวนการผลิตยังไงบ้างวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ออค่ะ พี่ออนะคะคือ R&D ทีมงานวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรของ PRIMAYA FIBERY ของเรานี่เองค่ะ นี่เลยค่ะพี่ออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะจากประสบการณ์ที่อยู่ตรงนี้มานานนะคะ พี่กล้าบอกได้เลยนะคะว่าในส่วนผสมของ PRIMAYA FIBERY มีทั้งหมด 17 ชนิดนะคะ ซึ่ง 17 ชนิดนี้สกัดจากสารสกัดธรรมชาติ 100% นะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะ ถูกหลักตามโภชนาการ เหมาะสำหรับคนที่รักษาสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็สามารถรับประทานตัวนี้ได้ค่ะ
คือตัวเมย์อยากได้อะไรที่มันแบบดีจริงๆ คือเพราะเมย์เคยเจอดีท็อกในท้องตลาดแล้วเมย์รู้สึกว่ามันแบบกินยากอะค่ะ แล้วก็สีกลิ่นรสมันรู้สึกว่ามันแบบผะอืดผะอมเองก็ไม่รู้ เราก็เลยเอาข้อเสียตรงนั้นเนี่ยค่ะมาพัฒนาต่อยอดจนเกิดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ จนเมย์ก็กล้าพูดได้ว่ามันเป็นสูตรที่ดีที่สุดในท้องตลาดเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะได้ส่วนประกอบที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำส่วนประกอบทั้งหมดมาทำการวิเคราะห์ในห้องแลบอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจ 100% ว่าปลอดภัย หลังจากนั้นเราก็จะได้นำส่วนผสมทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อไปค่ะ
หนุ่มๆสาวๆคนไหนนะคะที่รักหุ่นรักสุขภาพนะคะเมย์ก็ขอแนะนำ PRIMAYA Fibery สูตรนี้เลยเป็นตัวช่วยดีๆรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้ PRIMAYA Fibery ตัวนี้ออกมาเนี่ยเราพิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอนขนาดไหนคือตัวเมย์ค่ะให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการเลือกสารสกัดคือทั้ง 17 ชนิดนี้มันผสมผสานกันแบบลงตัวมากๆลูกค้าคนไหนที่ได้ลองนะคะคุณมั่นใจได้เลยว่าสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยจะดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆมันส่งผลให้ทั้งผิวของเราหุ่นของเราดีขึ้นจนสังเกตได้ยังไงนะคะเมย์ก็ขอฝาก PRIMAYA Fibery ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะไม่ดีอ่ะ PRIMAYA ไม่ทำแน่นอนค่ะทุกคน